สวัสดีค่ะ รพสตบ้านกระเบื้องน้อย ขอเสนอผลงานทำปฐมภูมิแล้วได้อะไรมากกว่าที่คิด เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราได้อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ได้เครือข่ายที่มาช่วยดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน ได้แก่ แกนนำสุขภาพครอบครัว อสม อปท ชุมชน ภาคประชาชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลสุขภาพของประชาชน เพื่อดูแลปัญหาด้านร่างกาย ครอบคลุมทั้งรักษา ส่งเสริม ป้องกัน และดูแลด้านจิตใจ สังคม บรรเทาทุกข์ พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ครอบครัว ชุมชนอย่างใกล้ชิด เข้าถึงและเข้าใจค่ะ 2. ได้ให้การดูแลผู้ป่วยและครอบครัวทั้งในหน่วยบริการ และมีทีมงานเยี่ยมถึงบ้านอย่างใกล้ชิดและทั่วถึงค่ะ 3. มีการประสานงาน รับ และส่งต่อผู้ป่วยในทุกระดับของการบริการ และให้การบริการอย่างใกล้ชิดเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นระดับครอบครัว ชุมชน รพสต และรพช ค่ะ 4. ได้ให้การดูแลครอบครัวที่มีประชากรกลุ่มเสี่ยงอย่างครอบคลุมและครบถ้วนค่ะ ขอยกตัวอย่างการดำเนินงานสถานีเช็คสุขภาพ ประชาชนสามารถคัดกรองความเสี่ยง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงได้ด้วยตนเอง ที่สถานีเช็คสุขภาพของแต่ละหมู่บ้าน หากมีความผิดปกติ สามารถปรึกษาหมอคนที่ 1 คืออสม ส่งต่อไปยังหมอคนที่ 2 คือหมอประจำรพสต และส่งต่อไปยังหมอคนที่ 3 คือหมอที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อดูแลรักษาตามลำดับ การดำเนินงาน Long Term Care ทั้ง 3 หมอจะมีการออกติดตาม เยี่ยม ประเมิน เพื่อดูแลปัญหาให้ครอบคลุมทั้งการรักษา ส่งเสริม ป้องกัน ฟื้นฟู และดูแลทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ป่วย 5. ประชาชนมีช่องทางการสื่อสาร และขอคำปรึกษา ดูแลอย่างต่อเนื่อง มีชื่อทีมหมอครอบครัวที่เป็นเจ้าของในการดูแลครอบครัวอย่างชัดเจน จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมา จะพบว่าทำปฐมภูมิแล้ว ลดทุกข์ เพิ่มสุข ให้แก่ครอบครัว ชุมชน เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการดำเนินงาน เราได้รับรางวัลชุมชนสร้างสุขในปี พ.ศ. 2562 และตำบลจัดการคุณภาพชีวิตในปี พ.ศ. 2564 จากกระทรวงสาธารณสุข สวัสดีค่ะ